สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาเจอกันกับการแนะนำเทคนิคและวิธีการต่างๆ มาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็ในสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมีวิธีการ ถอนการติดตั้งนะครับ หรือการ Uninstall แอป หรือโปรแกรมนะครับ ใน Windows สิบ มาฝากกันนะครับ ส่วนวิธีการ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็ เริ่มต้นนะครับ ก็ให้เราเข้าไปยังในส่วนของ Windows สิบ นะครับ ก็อันเนี้ย ก็จะใช้ได้ทั้ง โน้ตบุ๊กหรือ พี ซี กันนะครับ เมื่อเข้ามายังในส่วนของ Windows เปิด Windows เข้ามาแล้วนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปยัง ในส่วนของ Start นะครับ ซึ่ง Start นะครับจะอยู่ทางด้านล่าง ซ้ายมือนะครับ เมื่อเจอแล้วครับก็คลิกเข้าไปเลยครับ เมื่อคลิกไปแล้วนะครับ ก็จะมี เมนูโชว์ขึ้นมานะครับ โดยในส่วนของขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการ เลือกเข้าไปยังในส่วนของเมนู Setting กันได้เลยครับ เมื่อเราเลือกในส่วนของเมนู Setting กันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ ในขั้นตอนถัดมานะครับ ก็จะเข้ามายังออยู่ในหน้าของ Setting กันนะครับ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเข้า เข้าไปเลือกเอ่อในส่วนของแอปพลิเคชันกันได้เลยครับ เมื่อเราคลิกเอ่อเลือกแอปพลิเคชันกันเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกในส่วนของเอ่อเมนูที่เป็น App and Feature กันได้เลยครับ เมื่อเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการเลื่อน ลงไปนะครับ และในหน้านี้นะครับก็จะเห็นเป็น แอปและโปรแกรมของเราที่ มันมีอยู่ในเครื่องทั้งหมดนะครับ และในขั้นตอนถัดไปนะครับ ก็ให้เราทำการเลือกแอป ที่เราจะต้องการ Uninstall กันเลยครับโดยผมจะเลือกเป็นแอปตัวนี้นะครับ เมื่อเลือกได้แล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ในส่วนของตัวแอปนะครับ เมื่อคลิกแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของไอคอนโชว์ลงมาด้านล่างนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็ให้เราทำการ คลิกไปยังในส่วนของ ไอคอนที่เป็น Uninstall กันได้เลยครับ เมื่อเราคลิก Uninstall ไปแล้วนะครับ โดยในส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการ confirm มาอีกรอบนะครับว่าเราต้องการหรือเราแน่ใจใช่ไหมว่าเราจะต้องการที่จะ Uninstall ตัวโปรแกรมนี้ออกไป ก็ให้เราทำการคลิก Uninstall กันไปได้เลยครับ เมื่อเราคลิก Uninstall ไปเสร็จเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัวของระบบก็จะทำการ Uninstall ไปนะครับ ก็ทำตามแอปพลิเคชันที่ได้แจ้งมาที่หน้าจอกันได้เลยครับ แต่บางแอปก็อาจจะมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเข้ามายังหน้า App and Feature กันนะครับ ก็ในหน้านี้ก็จะแสดงให้เห็นว่าในส่วนของแอปพลิเคชันที่เราได้ทำการ Uninstall ก็จะไม่โชว์อยู่ในหน้านี้แล้วนะครับ ก็เป็นอันว่าการ Uninstall โปรแกรมนะครับ ออกจาก Windows สิบ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับ